ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเพชร
วันนี้ค่ะอยากจะเชิญนะคะ ทั้งพี่ส้มเช้งแล้วก็น้องๆทั้งสองคนได้ร่วมทำบุญนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าบริษัท Orange Mama จำกัดผู้ผลิตรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ จะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินพระราชทานนะคะณวัดไทยพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าณประเทศอินเดียนะคะ
ค่ะ
ที่จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญมาทอด เพื่อทอดกฐินจำนวนเยอะมากเลย
ค่ะ
ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ
สาธุ
สาธุค่ะ
คะ
ค่ะ
และปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ ทางวัดเนี่ยจะนำไปบูรณะพระอุโบสถที่มีอายุกว่า หกสิบ ปีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับแฟนๆคุยแซ่บโชว์นะคะ ที่ดูอยู่และสนใจนะคะ อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็สามารถโอนมาที่บัญชีนะคะ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะคะ ธนาคารกสิกรไทยหรือว่านี่เลยค่ะ มี คิว อาร์ code ด้านข้าง แต่ว่าคุณถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ แล้วค่อยไปเปิดในแอปของธนาคาร
ค่ะ
มันถึงจะขึ้น มันไม่ใช่สแกนแบบสแกนไลน์นะคะ ชื่อบัญชีนะคะกฐินวัดไทยพุทธคยานะคะ โดยนางสาวณัชพรสายบัวค่ะ หรือว่าเนี่ยหน้าจอคุณถ่ายไว้ก่อนเลยตอนนี้แล้วค่อยเข้าแอปนะคะ
ถ่ายแล้วค่ะ ถ่ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตร่วมบุญด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเจ้าภาพกฐินอยู่นะคะขอทำบุญเป็นเสียงหัวเราะแล้วกันนะคะ
ถ่ายแล้ว ค่ะ
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ
ส
สาธ
สาธุ
าธุอ
ุ
ค่ะ
นุโมทนาบุญค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ
ทุกคนจะได้มีความสุขนะคะที่เครียด
ใช่แล้ว
ค่ะ
กันมาเยอะ
แล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีธรรมะดีๆนะคะ
ใช่
จากพระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียนะคะ เนปาลเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาอินเดียค่ะ ไปชมวิทยากันได้เลยค่ะ
นั้นใครได้ทอดกฐินกองหนึ่งเนี่ย ก็จะมีความปีติความยินดี เหมือนได้อาหารทิพย์ อิ่มเอมเปรมปรี เจอหน้าเพื่อนก็ยิ้ม นะเจอหน้าพวกก็บอกข่าว นะเจอหน้าบุคคลที่รักเนี่ยยิ่งอยากจะ ให้มา ร่วมจิตร่วมใจมาทอดกฐิน ยิ่งเราได้กฐินที่วัดมีความสำคัญสำคัญ ในสถานที่สำคัญ ในแดนพุทธภูมิ ที่วัดไทยพุทธคยาอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นอานิสงส์ที่เราจะเห็นว่านั่นคือพระอารามแห่งแรกในสายต่างประเทศที่ตั้งอยู่ในสถานที่ตรัสรู้สถานที่พระพุทธเจ้าทรงผจญมารชนะมารสถานที่พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ที่พุทธคยาเราก็เลยถือโอกาสว่าเราจะได้ทำบุญใหญ่กันทำบุญบูรณะโบสถ์ด้วยแล้วก็ซ่อมบำรุงเสนาสนะระบบน้ำระบบไฟรวนไปหมดเลยนะ <laughs> ในในวัดเนี่ยนะอนุโมทนา ในส่วนนี้ว่าเราจะได้ทำบุญใหญ่แล้ว ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถแล้วก็เสนาสนะ ของวัดไทยพุทธคยาแล้วก็ ช่วยกันดูแลพุทธสถาน ใน สังเวชสถานนั้นให้ อยู่ยงคงท่วน ที่จะเป็นเครื่องเชิดหน้าชูตา เป็นเครื่องยังกุศลผลบุญของเราพุทธบริษัทชาวไทยให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ต่อไปต่อไป
สาธุอนุโมทนาบุญส
ค่ะ
ใช่ค่ะ
าธุ
ถูก
ใช่
นะค
ค่ะอนุโมทนา
ค่ะ
ะ
บุญด้วยกันนะคะโอนแล้วนะคะร่วมบุญแล้วนะ
ค่ะ
ดี
สาธุค่
คะ
เลยค่
สาธุค
ะสาธุค่
ะสาธุค่ะสาธุ
่ะ
ะ
และสำหรับใครที่ร่วมบุญแล้วนะคะสามารถส่งหลักฐานการโอนเข้ามาทาง inbox นะคะของทาง คุยแซ่บโชว์นะคะเพื่อเราจะได้ดูรายละเอียดสิ่งต่างๆและอาจารย์เชื่อแบบนี้ค่ะการทำบุญในครั้งนี้เป็นการทำบุญครั้งสำคัญนะคะที่สำคัญเชื่อว่าสร้างบุญเอาไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในแน่นอนในแง่ความเป็นจริงคุณจะมีสิ่งดีเกิดไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่
รับไว้
อนุโมทนา
ะ
เลยค่ะ
บุญกับทุกท่านนะค
ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ
ะ
ทางรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ มีดอกไม้นะคะ มามอบให้กับทั้งสามสาวเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก
จาก Gift Power นะ
ขอบคุณมากนะคะ
เลยค่ะ เราได้เห็นความรักของแม่ลูกนะ ต่อให้
ใช่
จะเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวที่บางคนอาจจะบอกว่าไม่สมบูรณ์เพราะไม่ได้มีคุณพ่อแต่ความรักของทั้งสามท่านเนี่ยทำให้ครอบครัวนี้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ส้มน้องหยกและน้องพิมพ์นะคะ
แล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการคุยแซ่บโชว์แล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บshow จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ